อ๋อเอาใส่อีก
สวัสดีค่ะพอแล้ว ยายมลแยกข้าวหลามนะคะ
สวัสดีค่ะ
พายายแจ๋วไป หาหมอจ้ะ
ยิงม้นหิวเข่าเลยจอดกินไข่ปิ้ง
หิวข้าวข้าวเศร้าค่ะ มากินบ่ได้ค่ะสั้นค่ะมือสั้นค่ะ
บอลเบาอ่ำจึง อืม เอามันเบิด
กินหลายแท้
กินรวดให้มันอิ่ม ก็ไปหอดพุ่น
มันบ่อิ่มคือข้าวเด้พี่แจ๋วเอ้ย
อืมก็สิไปเขา บ่ต้องไปเขาข้างหน้าเขาด้านหลังด้านหลังก็มีไฟแดงไฟเขียวในบ้านใหญ่
มีข้าวบ่ มีร้านข้าวบ่
มี โรงเรียนเพิ่นมีหอดต่ำอหย่างเนาะกลุ่มโรงเรียน
ไข่ปิ้งค่ะ
ว่าว่าสิหยุดวันอาทิตย์เด้อ วันอาทิตย์คนก็กินอยู่ดอก
กินไข่ปิ้งน้ำยายมนด้วยจ้ะ หองท้อง
กลับมาว่าจะไปซื้อแป้งร้านโม่ไอ้หนู แตก เอาน้ำเย็นบ่หัน อันนั้นมันเย็นบ่
เย็นอยู่ เย็นอยู่เย็นอยู่บ่บ่กินเย็นไร เดินทางต่อนะคะ
พักน้อย
ไปอีกจากกิโลก็พี่แก้ว
มันว่าสิบเอ็ดโลได้ออกจากชนบทปานนี้เขาออกมาได้ไกลปานใด เดี๋ยวก็ฮอดแล้ว
สิบเอ็ดกิโล
เขาออกมาหลักโลแล้ว
ใกล้สิฮอดแล้วแม่นบ่ประมาณสิบเอ็ดสิบเอ็ดกิโล
แม่
จำทางเข้าบ้านเจ้าของได้บ่
บ่ไปตลาดไหมเลี้ยวทางลัดเนี่ย ตามบ้านยายโลด
เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
เลี้ยวซ้าย อันนี้บ้านในฮอดหมองเลี้ยวดอก
นั่นแหละก็บอกไว้ด้วยฮอดแล้วบอกมันสิตัน ฮอดแล้วบอกเลี้ยวเลยยังเสียบรรทัดโอ้เบิ่งเปิดประตูดูละ เงินไหลเนาะ เปิดประตูไม่ดูรถข้างหลังเลย
บ้านเมียงเพีย พี่เป็นเมียตำรวจบ้านแห่พี่มาแลกเขาพี่ละบ้านเมียงเพียพี่ละ เอาปลาทูเอาหน่อไม้มาแลก มากับเมียตำรวจ ผู้ลังคนให้เขาเปียกเขาก็เอาไปขาย
ด้านตำรวจ
คันเฮาบ่อั่นเสียอีนางสิริเฮาฮอดแล้วเด้เนาะ เนาะตัวเฮา
เลี้ยว เลี้ยวเข้าป่าไปหนาวันเนี่ยเนาะโอ๊ยเต็งเงือดไหลเนาะ
อื้องึดหลาย มาตัวกัน
เอาอีหยังคือเป็นซั่น
คือยังบ่แม่นมาทางอันบ้านแท้
สลีบอกว่าให้ไปเลี้ยวขวาว่าซั่นพี่น้อง เลี้ยวขวาไปจังได๋จังไปหาทางไปหนาแม่เนาะโอ้ยเสียเวลาตั้งว่าเอ่อสิบ สิบแปดกิโลเนาะเพราะว่ามันไปกลับได้แม่นบ่ อ่าสิบแปดสิบเก้ากิโลพุ่นละ
ขี่ตัว ว่าแม่นตัวแต่ของอัน ลุงเอของไอ้มนต์กับตัว
บอกเขาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปอย่างดีเด้อเนาะบ่ทันยังเขาบอกให้เขากลับอ่ะแม่นบ่
อืม อืมเอามนต์สิกลับไปหยังมันก็บ่แม่นทางบ้านเอี้ยซั่นเด้ เอาเขาก็อีนางอันสิริก็บอกว่ากลับไปอีกสองโลสิกลับไปจังได ทางบ้านเอี้ยไปตรงเลยแม่ซั่นดอก โอ้ยเซาเสียแล้วเด้ออีหน้าน้อยเนี่ย ขี่ตัวผู้คนเกิดโลด
อีน่าน้อย
เดี๋ยวก็ให้ไปขวาเดี๋ยวก็ให้ไปซ้าย มันบ่เป็นทางแม่บ้านว้า
ถึกสลีตัว
ตัวเล็กตัวดีตัวคนเกิดโดนเนาะ
เลี้ยวกลับรถว่าซั่น กลับรถแล้วก็ ขับตรงไปอีกสองกิโลเมตร
เออ
สองกิโลว่าซั่นเอา มันแม่นบ่วะ ตัวกัน กระดอก
เขาเลยสิบ่เสียเด้บัดนี้เนาะเขาเลยสิบ่ตั้งมันเด้บัดนี้เนาะ เขาเลยสิบ่ถามมันอีกเด้บัดนี้เนาะมน
อยู่นอนแท้
แน่
สิบ่ได้นอนบ้านไผซะหรือ คือจังเป็นตาเสิบๆจังซี้
บอกว่าให้กินกาแฟดำ
เดี๋ยวก่อนจะกินจั่งใดกินอันนั้นไปบางหันน่ะ กินเอ็มร้อยไปอะ อันนี้อะไรอะไก่ย่างอะไรอะมีส้มตำไหม
คือบ่มีกองเขาเนาะ ย่างย่างดี
ย่างไปให้น้อง หมาน้องแมว
น้องแมวน้องแมว <laughs> น้องแมวน้องหมาเธอ
น้องหมาน้องแมว
ถ่าอยู่
ได้เงินคนแก่จะไปกินทุเรียน สักแพ็คหนึ่งหนึ่งร้อยบาท เอาพี่แจ๋วคือว่าเห็นบอกเขาฮอดไฟแดงแล้ว
ไฟแดงไปตลาดนอกตลาดใน
มันเลยตรงไปก่อนมันนะบ่ตรงไปก่อน
เลี้ยวเนี่ยเลี้ยวเนี่ย
เลี้ยวซ้ายจี
เออเลี้ยวทางลัดใหญ่เนี่ย
แม่นบ่
แมน
จำได้เท่นะ
อ่า
ไม่
คันไปตรงมันที่ไปเป็นตลาดบ้านพี่สาวยายอินพุ่น อันนี้เขาเฮ็ดตัดทางใหม่
แม่นบ่เนี่ยจำได้บ่เนี่ย
แม น
ซ้ายผ่านตลอดไปเลย
ตะกี้มันเป็นทงนาวันนี้เพิ่นเลยเฮ็ดทางตัดใหม่
ไปอีกสองกิโลเมตรนะคะเขาบอก
คันไปซ้ายก็ไปนาพวกเอี้ยคันไปขวาก็ตามบ้านเลย
โอ้โหจำได้แล้วแม่นบ่
เอา อันนี้ทางมันตัดใหม่ มันสิพามันสิเป็นไฟแดงไปก่อน
เอาเขาคือมาไทย คือเป็นอย่างสั้น เอาเอา
ไป
เอายาย เป็นอย่างสั้น
สิสั่งอย่างต่อ ตะกี้มีแต่เป็นทงนาเนาะ ทางลัด คันไปตรงมันเป็นตลาด
ทางนี้เขาก็เฮ็ดใหม่แล้วแม่นบ่
โดนแล้วล่ะมีเจ้าของก็ขายที่
ว่าหันก็ยังบ่บอกเขาเลี้ยวซ้ายอยู่เนาะ เซยอยู่ แม่นบ่คือคือเขาบอกบ่
แม่น เป็นวัดบ้านเกิง คันไปตรงมันออกถนนใหญ่ไปขอนแก่น
มาที่นี่เฮาเลี้ยวขวาแม่นบ่
แม่น
อันนี้หลุดอันนี้หลุดแป๊บ
เลี้ยวขวามันสิเป็นบ้านคา เลี้ยวซ้ายมันสิเป็นบ้านเกิงไปตรงมันสิไปขอนแก่น
เด้ ตอนนี้จำบ้านตัวเองได้แล้วใช่ไหม
โอ้ย เอามอเตอร์ไซค์เที่ยวตลอดเนาะ
เลี้ยวจังได้สูไฟแดงอ่ะอย่าเฝ้าบอกเลี้ยวไหล
นี่ก็มาเสริมสวยพี่แล้วตอนออกจากโรงพยาบาล อยากสาหัวอะไร หน้าพวกพี่ไปทั้งนี้เลยไกลก็ไกล เขียวแล้วคือบ่ไป
เอาเพิ่นก็ไปอยู่รถมันยาวเด้ คือใจฮ้อนแท้
ลูกเขาเยี่ยนลูกเขาอีรถกับมาเข้าโรงเรียนมาเตะฟุตบอลพี่ล่ะ พี่ก็มากับเขา
อัน
เลี้ยวขวา ไปตรงมันไปขอนแก่น พี่ไปถนนพี่เด้อ
ไปอีกสามกิโลเมตร
นี่ได้ร้านตำบักหุ่งร้านนี้ยัง
เด้ร้านโอ้ยเขาบอก
นี่ก็ตำส้มยังไปกิน
เลี้ยวขวาเต
นี่เออเลี้ยวขวา
เลี้ยวนี่แม่นบ่
แมน กินบ่ ซ้ายมือบ้านพี่สาวอยู่ทางนี้ บ้านไปแอวอยู่ทางนี้
ไปใส่แบบนี้
ของไปตรงเลย พามาทางลัดบ่ได้ออกไฟแดงไฟเขียวพุ่น
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
บ่เลี้ยวนะมึงดอก มึงตัว
จากว่าเลี้ยวบ่อนใดเนาะบ่มีบ่อนเลี้ยวก็บอกให้เฮาเลี้ยวเนาะ
มองนี่สิซ้อมฟ้อนมองมงออกมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงไปติ
ตรง ตรงไปกับตำวัดบ้านบอกพี่หรือว่า
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
บ่เลี้ยวน้ำยังวะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวาพะนะ ก็มันเว้าไปแบบนี้
มันฮอดบ้านพี่แล้วน่ะเนาะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เออแม่ค้าบ่ขายของ
เนาะบ่มีผู้ขายเลย
ถ้าเดี๋ยวถามบ้านพี่เลีย แม่บ้านเย่
ใส่
อืม
ประตูขาวนี่ติ
บ่ประตูขาวบ้านหมู่นั่นเลยไปหมู่คอนใหม่
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวขวา
เนี่ยจอดเนี่ย
นี่ติ
อ่า
เอาแล้วรถผู้ใด
รถ อยู่เฮียนนั่นล่ะ มีคนอยู่บ่ เป็นวันอาทิตย์นี้กูมาบ่